น้องลำไพ
จ้า
ฝันมาจากไหนเนาะครับ เห็นแม่เราบอกให้ฟังเมื่อกี้นี่
ถามเอาเลยจ้ะสิจำมาได้กันแม่ก็ได้
อ๋อ ฝันว่าพญานาคเป็นผากไข่มาให้สามไข่
ไทย จากไทย
ฝันว่าพญานาคคาบไข่มาให้สามไข่
แม่นบัดท่านี้ก็เลยไปเปิดเบิ่งไข่แรกเป็นเลขศูนย์ไข่ที่สองเป็นเลขสอง
อืม
แล้วก็ไข่ที่หนูมั่นใจหาศูนย์มาพันเปอร์เซ็นต์เด้อล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าศูนย์พันเปอร์เซ็นต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่
แม่หนูแดงอยากติดตามน้องลำไพฝากเข้าไปกดติดตาม TikTok น้องลำไพได้นะครับเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้เนาะซื้อชื่อช่อง TikTok น้อง
อืม
นะครับ
อืมลงไปนะ
ฮัลโหลครับ น้องลำไพ
จ้า
ฝันมาจากไหนเนาะครับ เห็นแม่เราบอกให้ฟังเมื่อกี้นี่
ถามเอาเลยจ้ะสิจำมาได้กันแม่ก็ได้
อ๋อ ฝันว่าพญานาคเป็นผากไข่มาให้สามไข่
ไทย จากไทย
ฝันว่าพญานาคคาบไข่มาให้สามไข่
แม่นบัดท่านี้ก็เลยไปเปิดเบิ่งไข่แรกเป็นเลขศูนย์ไข่ที่สองเป็นเลขสอง
อืม
แล้วก็ไข่ที่สามเป็นเลขศูนย์
อืม
ไข่แรกเป็นเลขศูนย์ไข่ที่สองเป็นเลขสองไข่ที่สามเป็นเลขศูนย์
แม่น
ป้าดตันเดศูนย์คักศูนย์แน่แท้
อืม
คือศูนย์ลายเลย อืม
ศูนย์สองศูนย์
อืมมามีเนาะ
มีมีเสน่ห์บ่ครับ
บัดท่านี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาไข่ลงมาให้ก็เปิดฝาไข่แล้วเพิ่นก็ลงน้ำไปเลย
อืม ครับ
เพิ่นลงน้ำหม้องสาโกโก้หม้องที่เคยฝันได้
โอ้หมองต้นโพนี่บ่ครับกกโพหมองสารนี่แม่นบ่ครับ
แม่น
อืม ที่ว่าเพิ่นอยากกินไก่นี่บ่
บัดนี้ แม่นแต่รอบนี้เพิ่นเพิ่นบ่อยากกินไก่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ไก่ตีไปไปไปอยู่นำไปเลี้ยง ก็เลยบอกให้แม่ไปหาซื้อรูปปั้นที่เป็นรูปไก่ตีไปให้เพิ่น
เนี่ย
อ๋อรูปไก่หุ่นไก่
ลงไป
ครับหุ่นไก่โอกใหญ่
แม่นเพิ่นอยากได้แบบนั้นเพิ่นว่าเอาตัวสีเขียวแล้วก็หงอนสีแดงเพิ่นว่า
อืม
ตัวสีเขียวหงอนสีแดง
อืม
เอาคันถือสามตัวนี่ก็ พี่น้องวันที่หาไปให้อยู่ดีเนาะปูตา
แต่ว่ามันสิออกสองศูนย์งวดว่าหันก็บอกสองศูนย์บัดนี้มันก็สิออกสองศูนย์เพราะว่าฝันเห็นแตะมูเก่าๆอีกนะ
อืมก็เห็นกว่าเก่าครับ ตามสองศูนย์เนาะ
ฝันเห็นหมู่เก่าๆสามคืนต่อกันแล้วบัดที่ที่มั่นใจแฮงที่สุดตอนนี้ก็คือสองศูนย์กับห้าศูนย์
สองศูนย์กับห้าศูนย์
สองศูนย์กับห้าศูนย์ ครับ
หาหาศูนย์ก็เป็นเสียงผู้เฒ่ามาบอกว่าหาศูนย์เด้อว่าจันนางจัน
อืม
แหงหาศูนย์ซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้ซื้อหาใบละ
ที่ผ่าไปอืม
อ๋อ โอ้ยงวดนี้คือได้น้อยแท้50มันเพิ่นบ่บ่มีขายให้บ่คือเอาบ่เอาจัก100ใบนี่แหน่
มันอยากได้หลายใบอยู่หังเพิ่นเพิ่นขายแพงแหมเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นขายเพิ่นว่ามันเลขดังเลยอิหยังก็บ่รู้ของแต่ว่ามันตรงกับเลขฝัน
ครับ
ขายใบละร้อยยี่สิบบางเจ้าขายร้อยห้าสิบก็เลยบ่เอาผู้ใดอยากได้โชคมันก็ได้เด้อเพราะว่ามันมีไปจับไปใครอยู่วัดลุงอรุณแหมหม่องเช้าเทพสุวรรณแหมเพิ่นไปได้หลาย
ป๊าด
ไปทุ่งแวน
ครับ
ไปทุ่งแวน
จ้าจะไปใครได้ปีหกหนึ่ง
461
จับได้อยู่หน้าไอ้หม่องเช้าเทพสุวรรณนั่นแหละปีหกหนึ่งอันนี้ว่าถ้าจือก็สิไป
ครับ
อันนี้ติดให้รุ่น
แก้บนให้ก็คือไปหาให้เพิ่นเบิ่งตัวนี้นะ
นะ อันนี้ฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็เลขธูปเพิ่นอยู่หน้าที่จุดธูปงวดนี้อาจจะบ่จุดเด้อเพราะว่าจุดจุดหนังหมองชาวเทศสุวรรณแล้วแหม
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้
เลขธูปได้
ครับ
หนึ่งแปดสี่
ฮะ
หนึ่งแปดสี่จ้ะ
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เรียกที่ไรของเรา
ครับเลขที่หลายแต่ดิ
อันนี้เลขก็เลขเลขก็เลขไอ้ค่าเด้แต่ว่าเลขที่ที่มากที่สุดก็คือสองศูนย์ห้าศูนย์นี่หนูมาคนนี้ว่าเอาตัวไหนเลขหมอต้องหาศูนย์กับสองศูนย์
สองศูนย์ห้าศูนย์
อืม อืม
อ่าผู้สาวว่าบอกว่า
ห้าศูนย์พัน
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าในฝันเป็นผู้เฒ่ามาเว้าอยู่หูว่าหาศูนย์ล่างคือเอาคือจังไม่ใหญ่เว้าคือหวดนั่นเลยคือกันแฮงแต่แต่คนละเสียง
มันบอกเก้าศูนย์น่ะ
อืม
แต่คนละเสียง
ครับ
เพิ่นว่าหาศูนย์ล่างเด้อคือเอาเว้าคือเสียงไม่ใหญ่เลยแต่ว่าบ่แม่นเสียงบ่ใหญ่รอบนั้นแม่ก็บอกว่าเก้าศูนย์คือเอาเด้อแม่ก็บอกคือเราคือกัน
ครับ
แต่รอบนี้เพิ่นเพิ่นบอกหาศูนย์
อืม
ล่างเขาบอกล่างของนี้ก็คือเอาล่างเป็น
ครับ
มาล้างความตะโกนความละ
เอาน้อง เห็นว่าน้องลำไพเฮ็ดอันไหนเนาะครับผมเพื่อพี่น้อง FC เพิ่นอยากสนับสนุนนะครับ น้องน้อง
จ้าอันน้ำเจียกับว่าเสียนไล่น้ำมันน้ำเฟซเหรอจ้ะ
เปิด TikTok บ่ สิให้พี่น้องติด
ขาย ขายของน้ำออนไลน์
ฮะ
ก็สิมีเวลาบอกเลขดูดอกรอบนี้เพราะว่าสิแบบว่าขายของออนไลน์เนี่ยได้เห็น้งาน
โอ น้องลำไพขายของออนไลน์
เป็นงานเดียว
ครับ มาที่นี่จะให้ FC เพิ่นติดต่อทางช่องใดล่ะครับ ช่องทางใด
เนี่ยอ้วน
อ่า TikTok ก็ได้เฟซก็ได้จ้ะ
เฟซ
ติดตามทั้งเฟซก็ได้
เฟซเฟซซื้ออย่างเนาะครับ
เฟซที่หนูเว้าก็เป็นไอ้หน้าละพ้องน่ะจ้ะ
อ๋อนี่บ่เหนื่อยก็พัก ถ้าเขาไม่รักก็พอนี่ติ
แม่นเฟซนั่นแหละ
ห่วยคือมวนเด้อเฮ้อ เอาพี่น้องนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามครับน้องลำไพเนาะเพราะว่าน้องลำไพขายของออนไลน์นะครับ พี่น้องก็ไปสนับสนุนกันได้
ว่า อันงวดว่าหานั้นตกบ่มีผู้ใดถือนำเลย
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ มันก็มีผิดมีถูกเป็นธรรมดา นะครับจะให้ถูกสู้งวดกับมันก็เป็นไป
อันบอกกัน
บ่ได้
FC เนี่ยว่าหนูบ่ได้จุดธูปเรื่องงวดนี้หนูอัน
จุดแล้ว
จุดไอ้ของไอ้ชาวเทศสุวรรณแล้ว
ครับ
หนูจะยึดตัวนั้นไปเลยงวดนี้หนูก็บ่ได้จุดไอ้ไข่ไหว้ไข่ไข่คือก็บ่ได้จุด
ครับผม ครับผม เอาแจ้ง FC เนาะเพราะว่าน้องลำไพจะไม่จุดธูปนะครับพรุ่งนี้จุดที่เดียวแล้วเลยนะครับ จุดแล้วกับท้าวเวสสุวรรณเลขธูปหนึ่งสี่แปดมันบ่ครับ
หนึ่งแปดสี่จ้าเดี๋ยวหนู
โอ้หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ส่งไปให้
สี่
สี่แปดสี่
หนูส่งไปให้แม่เบิ่งอยู่เดิล่ะ
ครับสนับสนุนน้องลำไพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจนะครับ ชื่อเพจชื่อเฟซเดอร์เหนื่อยก็พักถ้าเขาไม่รักก็พอนะครับ แล้วก็ทาง TikTok ก็ชื่อเดียวกันนี่บ่ครับ
แม่นจ้ะ
อ่า TikTok เดี๋ยว เดี๋ยวจะแคปหน้าจอขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ TikTok
เลขธูปหนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่นะครับเลข
ทูบหนึ่งแปด
แล้วก็
ธูป
สี่
เลขเลขที่จ้าปันอยู่ในไหอันอยู่หน้าท้าวเทศสุวรรณอ่า
จะว่าอย่าเลยหนึ่งแปดสี่
หนึ่งไอ้ สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งเลขจับ
หนึ่งแปดสี่เลขธูปที่จุด
จุดหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อืม แล้วก็อันไหนก็ครับเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งหกสี่น่ะ คืออย่าง
ไอ้ไอ้หกอันบ่แม่นสี่หกหนึ่งนั่นไอ้จับอยู่ในไหอันอยู่หน้าท้าวเทศสุวรรณน่ะจ้ะอยู่ในอันลูกน้ำแม่ก็มีคือตัวส่งไปให้แม่เบิ่งอยู่มื้อมื้อไปไหว้แม่
สี่ อ่าสี่หกหนึ่งตอมไปเลย สี่หกหนึ่ง
แล้วก็เลขฟันได้
แล้วเลขฝัน
ไข่ ไข่
อ่าเลข
พญานาคมาให้
เลขถามว่าหนูซื้อตัวใดหนักๆเลยอีหลีเลยหนูเอาหาศูนย์กับสองศูนย์
ห้าศูนย์เลข
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ที่พญานาคเอาไข่มาให้น่ะสามหน่วยน่ะศูนย์สองศูนย์แม่นบ่ครับ
จ้าแล้วก็ถ้าสองตัวเอาเอาเอาหลายที่สุดก็คือหาศูนย์
อ่าศูนย์ ครับ
ห้าศูนย์ที่เลขผู้เฒ่าบอกมันบอก
ศูนย์สองศูนย์
เลขผู้เฒ่ามาบอกห้าศูนย์ซื้อเอาเด้อละวะ
เจ้าคือว่าเลี้ยงสร้างเขาว่า
สองตัวสองตัวนี่มีสองศูนย์กับห้าศูนย์เนาะน้องลำไพ
เพื่อเพิ่นมัก
แม่นจ้า
อ่าเอาตัวไปสองศูนย์กับห้าศูนย์เน้นที่สุดก็คือห้าศูนย์อ้าวเน้นสุดๆก็คือห้าศูนย์นะครับ
จ้า
โอเค อ่าอ่ะ
ตั้งไว้บนนั้นเลยก็ได้อะ
อืม นี่ตามนี้เลยนะครับ อ่า จดจด cap cap กันเลย
จดแคปแคปแคปเลยครับ
อ่า cap กันเลย ตามนี้อ้าวน้องน้ำไพครับ ฝาก ฝากพี่น้อง FC นะครับ ให้ไปกดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ชื่อช่องฝาก
แคปไปสิแคป
ฝากพี่น้องนะครับ
นี่อย่างอาจารย์
อืม
ฝากครับ ฝากเพจ ฝาก TikTok พี่น้องนะครับให้เขาไปกดติดตาม
โอเคที่ตรงนี้
อ๋อ
มันปากหูได้ยินไหม
โอเคนะครับ ผมสำหรับน้องลำไพนะครับ ให้
ครับ
ให้ ให้แล้วให้เลยนะครับงวันนี้ไม่มีจุดธูป
ไม่มี
นะครับ วันสุดท้ายนะครับเนาะ
ไว้เขาเด้อ
นะครับ เลขธูป
จ้าถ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 ้าเขาแล้วผู้ใดอยากร่วมทำบุญนั่นอยู่วัดไอ้ไอ้อรุณเทพชาวสุวรรณอยู่ไอ้อีหยังจังหวัดที่
สมุทรสาครสมุทรสาคร
ดัง
ครับ
สมุทรสาครคุณพ่อแก้วปะน่ะ
ใช่ สมุทรสงคราม
สาขาคำสาขาครน่ะ
ครับผม
สมุทรสงครามนู่นไปนั่น
เออถ้าแม่กองหุ่นสิ
ครับผม
แม่นคนที่หลายนั่นน่ะ
แม่กอง แม่กอง แม่กอง